สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน intro เพลงไกลเท่าเดิมนะครับของ ไฮดร้านะครับหรือวงเก่าของพี่ป้างนครินทร์นะครับผมก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ E นะครับ จริงๆเพื่อนๆต้อง drop สายเป็น E flat นะครับถึงจะตรงกับต้นฉบับนะครับแต่ว่าผมจะให้เพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานแล้วก็เล่นแบบมาตรฐานไปก่อนนะครับพอเพื่อนๆรู้ตำแหน่งแล้วเดี๋ยวเวลาจะไปซ้อมกับต้นฉบับเพื่อนๆค่อย drop สายลงแล้วกันนะครับโอเคเข้าใจตรงกันนะอ่ามาดูวรรคแรกเลยนะครับอ่ามาดูวรรคแรกนะครับเล่นอย่างนี้นะ อ่าแค่นี้ก่อนนะครับอีกครั้งหนึ่ง อ่าเริ่มจากสายสามครับช่องที่สิบเอ็ดนะเพื่อนๆสไลด์ไปช่องที่สิบสามนะครับ อ่าเว้นจังหวะนิดนึงนะจากนั้นนะครับดีดสายสามช่องที่สิบสี่ครับ สายสองช่องที่สิบสอง แล้วก็สไลด์ไปช่องที่สิบสี่ แล้วก็จบที่สายหนึ่งช่องที่สิบสอง ช้าๆนะครับจะได้ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับ วรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะครับ สายหนึ่งช่องที่สิบสี่ครับดีดแล้วก็ใช้การหยุดเสียงนะครับ อย่างนี้นะ ต่อไปดันสายสองช่องที่สิบสี่นะครับดันขึ้นไปหนึ่งเสียงแล้วก็ปล่อยลงมานะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ดีดช่องที่สิบสอง สองครั้ง ช่วงดันสายจะเป็น อีกครั้งหนึ่ง รวมกันก็จะเป็น เล่นด้วยความเร็ว เข้าใจนะครับ หาวรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะครับ สายสองครับผมช่องที่สิบสี่นะครับ ต่อไปสายสามช่องที่สิบสามนะครับดีดแล้วก็สไลด์ไปช่องที่สิบเอ็ดนะครับ แบบนี้นะ รวมกันเป็น อีกครั้งหนึ่ง ต่อไป สายสามช่องที่เก้าครับ สายสามช่องที่สิบเอ็ด สายสี่ช่องที่สิบเอ็ด แล้วก็จบที่สายสามช่องที่เก้า อ่าเล่นไปแล้วก็วนกลับมาจะเป็นอย่างนี้นะ อ่ารวมกันวรรคนี้ก็จะเป็น เล่นด้วยความเร็ว อ่าเข้าใจนะครับ วรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะครับ เอาแค่นี้พอนะ สายสี่ช่องที่สิบเอ็ดครับ สายสี่ช่องที่เก้า จะได้ ต่อไปสไลด์สายสามช่องที่สิบเอ็ดครับสไลด์ไปช่องที่สิบสามแล้วก็สไลด์กลับมาช่องที่สิบเอ็ดแล้วก็ดีดซ้ำนะครับจะเป็นอย่างนี้นะ อ่าตอนสไลด์ไปถึงช่องที่สิบสามดึงจังหวะนิดนึงจะเป็น อ่านะครับพอกลับมาช่องที่สิบเอ็ดก็ดีดซ้ำอีกทีหนึ่ง อ่ารวมกันนะครับ เข้าใจนะครับทีนี้เดี๋ยวผมทวนมาตั้งแต่ต้นก่อนเพื่อนๆจะได้ไม่ลืมนะครับ อ่าเข้าใจนะวรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะ สายสองครับช่องที่เก้าครับ สายสองช่องที่สิบ รวมกัน สายสองช่องที่สิบสอง ต่อไปสไลด์สายสามช่องที่สิบเอ็ดสไลด์ไปช่องที่สิบสามแล้วก็สไลด์กลับมาช่องที่สิบเอ็ดโดยการดีดครั้งเดียวนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็จบที่สายสามช่องที่เก้า ใช้เทคนิคหยุดเสียง อ่าวรรคนี้ก็จะได้ อ่าจังหวะมันจะไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆพยายามจำเสียงเมโลดี้ด้วยนะ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเล่นมาจากวรรคเมื่อกี้แล้วกันจะได้เห็นภาพนะ อ่าเข้าใจนะ ต่อไปวรรคสุดท้ายนะครับ ช้าๆนะครับ เริ่มที่สายสองนะครับ ช่องที่สิบสอง เพื่อนๆดันขึ้นไปหนึ่งเสียง แล้วก็ค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากปล่อยลงมานะครับ เพื่อนๆดีดช่องที่สิบสอง แล้วก็สายหนึ่งช่องที่เก้า เล่นให้เห็นภาพนะครับ เข้าใจนะครับ ต่อไป เพื่อนๆเล่นที่สายสามนะครับ เพื่อนๆกดนิ้วที่ช่องที่สิบเอ็ดกับช่องที่เก้าไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆดีดช่องที่สิบเอ็ด พูนออฟไปช่องที่เก้านะครับ อ่าเล่นแบบนี้ สองรอบนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง จากนั้นเพื่อนๆดีดซ้ำช่องที่เก้าอีกครั้งหนึ่ง อ่าเล่นเห็นภาพจะเป็น เดี๋ยวนิ้วหลบไปด้วยนะ หนึ่ง สอง อ่าเล่นด้วยความเร็ว อ่าอีกครั้งหนึ่ง ลองฝึกดูนะครับวรรคนี้รวมกันก็จะเป็น เล่นด้วยความเร็ว อ่าเข้าใจนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะทวนมาตั้งแต่ต้นนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าก็ดัดแปลงมาเล่นบนกีตาร์โปร่งนะครับ โน้ตบางตัวที่ต้องดันสายสามนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นสไลด์แทนนะครับ ก็เพื่อนๆรู้ตำแหน่งแล้วจะไปฝึกกับต้นฉบับนะครับ ก็ให้ drop ลงเป็น E flat นะครับ เสียงจะได้ตรงกันนะ โอเค ฝึกให้สนุกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ